าย อย่าเป็นทุกข์กับคนทั้งโลก เรามาคนเดียว จิตกับเจตสิกมาด้วยกัน คือบุญกับบาป เวลาสุดท้ายร่างกายสมบัติโลกเอาไปไม่ได้ เพราะเราไม่ได้อยู่ในครรภ์ของแม่ เวลาไปจิตกับเจตสิกคือบุญกับบาป ไปสู่สัมปรายภพ เพราะฉะนั้นเฮาบ่ได้เอาหยังมานำ และบ่ได้เอาหยังไปนำ เพราะฉะนั้นอย่าเป็นทุกข์กับคนทั้งโลก ผู้ใดเว้าดีทำดีเฮาก็สาธุ คันเว้าบ่ทันได้ดีทำบ่ทันได้ดีก็เมตตาสงสาร คอยบอกคอยเว้า คันเว้าบ่ฟังก็บ่เป็นหยัง เทื่อใหม่ก็เว้าอีก เว้าค่อยๆ อย่าเว้ากันแฮง ฝากเด้อ เด้อ อย่าเว้ากันแฮง อย่าเว้าจักเทื่อ อันนี้ก็ดี หลวงตาฝาก เพราะหลวงตาเคยมาอยู่ตลอดแต่กี้นะ คู่มื้อโลดเซา ยังว่ามันบ่เป็นตา